วันนี้ขอพามาพบกับตำนานวัวแก่หนูแคระคู่ถูกจริตใครๆก็อิจฉาล่ะครับ
ผมเล็งซีไว้อะ
ผมว่าจังหวะที่ผมเข้าไปอ่ะผมเข้าไปเร็วแล้วนะแต่เหมือนแบบเหมือนโดนต่อยแขนกลับมา
ไม่
โอ้โห
ก็ฝั่งฝั่งนั้นมีอะไรมีหนูแคระกับวัวแก่
พวกคุณอ่ะผมบอกไว้เลยคุณไม่ได้นี่หนูแคระของผมไงหนูพอหนูแคระเนี่ยตัวเขาประมาณนี้ใช่ไหมแล้ววิถีลูกพอมันหยอดมาปุ๊บมันลงง่ายพวกคุณไอ้ไอ้พวกไอ้
สูงสูง
ไอ้สูง ไอ้สูงทำไม่ได้หรอก
ใช่
น่าจะง่ายๆนะสำหรับทีมเราเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เรื่องของความยืดหยุ่นสักเท่าไหร่
ใช่
อันนี้มันใช้เรื่องของความเร็วแล้วน้องกันเนี่ยเร็วอยู่แล้ว
เร็วอยู่แล้วด้วยแล้วก็การที่เราจะแบบว่าวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยกันเก่งวิ่งอยู่แล้วไง
เออแล้วเรื่องของความสูงมันไม่ใช่ปัญหา
ใช่
เราได้คิดแผนกันมาแล้วคือบางคนเนี่ยเขาจะต้องเอาหน้าผากไว้ในระดับเดียวกันแล้วทำให้มันเท่ากันของเราจะเป็นอย่างนี้ นี่ไง เห็นไหม
อ่า
มันในแนวนี้อันเนี้ยไม่หล่นแน่นอน
ใช่แล้วกันอ่ะง่ายมากเพราะว่ากันเล่นกับปะปีปะปีก็สูงกว่า
เออ
มาเล่นกับพี่เลโอก็เหมือนกัน
เท่ากันพี่สูงประมาณพี่สูงประมาณออฟเลยเออสบายสบายชนะอยู่แล้ว
เหนื่อยแล้ว
ด้านนี้ห้ามพลาดนะครับใครจะทำได้ก่อน และก็เป็นเลโอกันครับที่ชนะไปครับโอ้โห
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
จากวัวแก่หนูแคระสู่วัวสู้หนูซ่าโอ้โหแฮชแท็กสู้ตายถวายพลังจริงๆ
แต่วันนี้ค่อนข้างแบบว่าตรงคอนเซปต์เลยนะครับนี่เพราะเราคู่กันอันนั้นเป็นคู่เวร
อันนี้
อันนี้คู่กรรม พี่เดโก พี่เดโก
จากนี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
ผมบอกไว้ก่อนว่าต่อไป แฮชแท็กนะครับวัวแก่หนูแคระนี่ถึงคราวอวสานแล้วต้องวันนี้ไม่แพ้เหมือนเดิมต้องมีแฮชแท็กใหม่แล้วเป็น วัวสู้หนูซ่าครับผม วัวสู้หนูซ่า
ดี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 
ไม่มีแก่ไม่มีแคระอีกต่อไปวันนี้มาเพื่อชนะอย่างเดียว
ต่อไปนะครับจะเป็นด่านที่สองของเกมแรกนะครับผมเราจะให้ทีมวัวสู้และหนูซ่านะฮะได้ลองฝีมือกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูเขากันเลยครับ
ทำไมโปรวะ
วิพี่เลโอเป็น
โอ้โหเลโอตีเร็วมากครับแม่ กันก็ทำได้ไวไม่แพ้กัน
โอ้ยกันโคตรไวอ่ะ
แม่สงสัยแฮชแท็กวัวสู้หนูซ่าเนี่ยจะมาแทนวัวแก่หนูแคระจริงๆแล้วล่ะครับเผลอแป๊บเดียวปากกาลงไปอยู่ในขวดได้จนหมดแล้วล่ะครับ
เอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาขอคะแนนจากทีมงานกันเลย
เวลาที่ทั้งสามทีมทำไปได้ในด่านที่สองบอกเลยว่าฉิวเฉียดกันมากๆนะครับทีมที่ชนะเนี่ยทำไปได้หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีได้แก่ ทีม A
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเก่งขนาดไหนมันต้องให้คนดูตัดสินมากกว่าครับ
เขาแพ้เหรอ
บ้าจริงเหรอเนี่ยโอ้ยอะไรวะ
อุ้ยเป็นงงเลยแม่ซื้อมั่วบอกว่าอย่าพูดไง
แต่ว่าผมได้คู่กับกันเนี่ยผมรู้สึกแบบผมรู้สึก happy เอาจริงนะถ้าสมมติว่า Ranger ตายทุกคนขอให้มีคนนึงมีชีวิตรอดนะ ก็เป็นผมเอง ไม่ใช่แล้วก็แล้วถ้าเลือกติดตัวได้อีกคนหนึ่งก็จะเป็นน้องกัน
และนี่ก็คือตำนานที่ต้องจารึกตลอดกาล